สวัสดีครับ พบกับการกลับมาของการล่า Bigfoot นะฮะ เมื่อประมาณปีสองปีที่แล้วนะครับ ผมได้ล่า Bigfoot ไปตัวหนึ่งนะฮะ หลังจากที่มันเดินติดซอกหิน ผมก็ใช้ไม้ตีไปเรื่อยๆนะครับ ครั้งนี้กลับมาใหม่ มีการพัฒนาการของ Bigfoot ที่เก่งขึ้นนะฮะ มีตัวละครให้เราเลือกมากขึ้น หรือว่าตัวเดิม แต่มันดูดีขึ้นมากเลยนะฮะ โอ้ มี cutscene ด้วย ขับรถบ้านมาฮะ รถบ้านมาตั้งแคมป์ เก็บของมา กระเป๋า night vision เอ้า อ๋อ เปิดดูเฉยๆแล้วก็หยิบมา กล้องเก็บไม่ได้ แท็บเล็ต กล่องเปล่า เสียงอะไร เสียงอะไร เสียงเต็มไปหมดเลยฮะในป่า เฮ้ย อยู่ดิ ยังไม่ได้ออกล่าเลย ปืนไม่มีเหรอ ปืนอยู่ไหน ปืน flare เก็บมา จริงๆไม่ต้องใช้ก็ได้มั้งเล่นคนเดียว ไม่ต้องบอกตำแหน่งเพื่อน กล้อง แบตเตอรี่ อันนี้คือคนที่สูญหายไปฮะ สี่คน มืดแล้ว มืดมาก ไฟฉาย หรือว่าปืนเราต้องไปเก็บอีกทีหนึ่ง อันนี้แม่ปืน ไม่มี โอ้ เรามาดีเพื่อน ตรงนั้นแสงสว่างอะไร มีไฟอยู่ตรงนู้น มันไม่มีปืนอะ มีแต่ปืน flare กับมีด ต้องไปเก็บใช่ไหมเนี่ย เออ วิ่งเลย <laughs> วิ่งเลย แต่ฮิวได้ใช่ไหมเลือด แปดสิบ เสียงบรรยากาศเยอะมากเลยครับ ถนนอยู่ตรงนี้ โอเค แกอยู่ไหน ออกมาซะดีๆ โอ้ โอ้ เออ โอ้ จะมีเสียงทำไมเนี่ย <laughs> อ๋อกระโดดข้ามอย่างนี้ได้ด้วย What นี่มันอันนี้นี่ Dying Light ปลากั้ว ปืนปืนปืนขอปืนก่อน เปิดได้ไหม โอ้ทุบกระจกนี้ด้วย สมจริงมาก โอ้ โอ้ โหระเบิดได้ camp house บ้านหลังที่สาม อือ ตู้เปล่า ต้องมา loot ของก่อน ปิดประตู เดี๋ยวมีคนเข้ามา เอ่ออ๋อนี่ไง shotgun ได้แล้วหนึ่งกระบอก shotgun มาก่อนเลย อ่ะฮะ เอ้ามีคนอยู่นี่ ไฟติด ขวานก็มา มีของให้ฟาร์มเพียบ พลั่วพลั่วเก็บไม่ได้ประแจ กระติก อ่าตะเกียง อ๋อเปิดปิด กระเป๋ากระสุนฮะ กระสุน มีแต่กระสุนปืนไรเฟิลน่ะ ลูกซองไม่ค่อยมี อะไร อะไร เสียงอะไร โอ้ ไม่มีปืนไรเฟิลเลยฮะ แต่กระสุนเพียบ Bigfoot มันจะเข้ามาในหมู่บ้านไหม จริงๆเราวางกับดักไว้แถวนี้ก็ได้มั้ง มันน่าจะออกมากินผมว่า ถ้าเราวางไว้ แล้วก็ใช้ชิ้นเนื้อวาง อยู่ไหนอะ ชิ้นเนื้อนี่ไง กดกดอะไร กด E ค้างไว้อ่ะนี่ โอเค มันต้องโผล่มาแน่นอน เชื่อผม ผมเคยล่ามันมา มันมีแต่กระสุนอันเนี้ยปืนไรเฟิล แต่ปืนไม่มี อือหือ คำราม ไหนอะโผล่มาด้วยดิอย่าส่งแต่เสียง ขู่เหรอขู่เหรอคิดว่ากลัวเหรอ มาสิ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับเข้าบ้านก่อน <laughs> ปีนออกมาทำไม ไม่อยู่ อุ้ย โอ้ ปอกแป๊กปอกแป๊กอะไรนักหนาเนี่ย เออเออ โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้ โอ้ พังประตูบ้านได้ด้วยเหรอ โอ้ ตีลังกาไปเลยครับ โอ้โหหลบ หลบด้วยเหรอ หลบด้วยเหรอเออหลบโอ้ยโดนไป มานี่มาเหยียบนี่มาเหยียบนี่ กับดักอยู่ไหน โอ้โห กับดักอยู่ไหนกับดักอยู่นี่มาเหยียบมาเหยียบมาเหยียบเหยียบเออนั่นแหละนั่นแหละ มีอีกมีอีกมีอีก เออ เออ เออโอ้โหเฮ้ยจะเหยียบทะลุได้ไง เฮ้ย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 ไปไหนไปไหน กลับมาก่อน กลับมาก่อน กลับมาเดี๋ยวนี้ โอ้โห เอาเอามาจริงกลับมาจริง กลับมาจริง มานี่ อย่าหนีดิ เฮ้ยผมวางกับดักสามอันเมื่อกี้เขาวิ่งเหยียบไม่ติดเลยอะทำไมอะ ถ้าไม่มีเหยื่อวางมันไม่ทำงานเหรอ เออฮิวได้เยอะอยู่นะ เกือบเต็มเลย โอเคได้เจอหน้าสักที <laughs> น่ารัก กระสุนอีกเออ ไม่มีเลย ขอไรเฟิลให้ shotgun เครื่องปั่นไฟฮะ โอเคหลังนี้ไม่มีอะไรเลย โอเคไปด้านล่างต่อ โอ้ มันมีอย่างนี้ด้วยเหรอ โอ้โห กับดัก แล้วเราเก็บมาใช้ใหม่ได้ไหม ขอไรเฟิลครับขอไรเฟิล โอ้โห ทีละอย่าง โทรศัพท์ก็มาอันนี้ก็มา อยู่ไหน อยู่ไหน เกมกระตุกแกมาใช่ไหมแกโหลดใช่ไหม มาดิ มาดิ เปิดทีวีได้ด้วยเอา Bigfoot Bigfoot อยู่ในทีวี ถ้าเรา เอากับดักวางไว้ก่อน เพราะว่าผมคิดว่ามันมาแน่วันนี้ แล้วก็วางไว้หน้าบ้านอันนึง มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว มาเลย อยู่หลังนี้เพื่อน หลังที่เปิดไฟเนี่ย มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วครับเหยียบไหม เหยียบเหยียบอะไรเหยียบอะไร เอากีตาร์ตีมันเอากีตาร์ตี กีตาร์ตี โอ้มันเหยียบหมดเลยนี่นะ ไปดิไปดิ เออ อืม อืม อืมลบ อืม โอ้ ปล่อยปล่อยปล่อย ปล่อยก่อน อย่าหนีอย่าหนี อย่าหนี อย่าหนีสิ อย่าหนี แกแน่จริงแกอย่าหนีสิ กับดักแสดงว่าต้องมีอาหารวางอยู่ฮะ โอ้ มาดิมาดิมาดิ มามา มา กลับมากลับมา อันไหนที่เหยียบแล้วแบบทำ damage ให้มันบ้างไม่มีเลยเหรอ ไม่มีครับ คงต้องมีอาหารวางอยู่จริงๆด้วยมันถึงจะเหยียบ ต้องไปหาชิ้นเนื้อมาวาง แล้วถ้าเกิดมันจับเราได้ ถ้าจับเราได้เนี่ยคือมันจะวิ่งหนีไปเลย เลือดเหลือเยอะมาก โอเคครับคลิปนี้ไปประมาณนี้ก่อนฮะ มาล่า Bigfoot กันใหม่ในคลิปหน้าครับ